กูเดิลอันยอง สวัสดีนะคะ วันนี้ก็เป็น อี พี แรกนะคะของ 아이그림 นะ หรือว่าการวาดรูปของเพจเรานั่นเองนะคะทุกคน อี พี แรกนะคะ แอดก็จะประเดิมที่นักร้องสาวทางฝั่งเกาหลีนะ เป็นนักร้องที่แบบแอดชอบมากๆ เพราะว่าเสียงเขาก็คือดี การแสดงก็คือดี หน้าตาก็คือน่ารักนะคะ และเอกลักษณ์ของ iu ก็คือไฝนั่นเองนะคะ อ่า พอวาดปุ๊บทุกคนก็เออคลับคล้ายคลับคา ถึงจะเป็นเวอร์ชั่นที่แบบ อ้วนกว่า จ้ำม่ำกว่านิดหนึ่งนะ แต่ว่าแอดก็คิดว่ามันก็อืมพอๆถูๆไถๆไปได้นะ ก็ฝาก อี พี แรกด้วยละกันนะคะสำหรับ 아이그림 นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ หรือใครที่แบบมีนักร้องในดวงใจนะคะ อยากให้แอดวาดนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลย ขอมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะตามวาดให้ทุกคนนะคะ ส่วนใครที่แบบชอบ iu นะ ก็แสดงตัวเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เพจหรือว่าทาง Channel YouTube ของเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะ 친구들 안녕.